ทีนี้เมื่อนักเรียนรู้จักนะครับ functional group ที่สำคัญแล้วเนี่ย ทีนี้คุณครูจะขออนุญาตสอน functional group ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ functional group ที่เป็นกลุ่มของ aromatic hydrocarbon นะ hydrocarbon ก็คือสารที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและคาร์บอนใช่ไหมแต่เป็นลักษณะของเป็น aromatic นักเรียน aromatic หรือ aroma เนี่ยแปลว่ากลิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นไฮโดรคาร์บอนกลุ่มนี้นะจะเป็นไฮโดรคาร์บอนที่มีกลิ่นนะครับสารที่อยู่ในกลุ่มนี้นักเรียนนะฮะนักเรียนต้องจำหน่อยนะฮะสารกลุ่มนี้ได้แก่นะครับสารประกอบที่เป็นเบนซีน ตัวนี้นะครับเบนซีนอ่านว่าเบนซีน นะครับสูตรของเขาก็คือ C6H6 นะครับสูตรโมเลกุลของเขาเป็น C6H6 เบนซีนตัวนี้ไม่ใช่น้ำมันเบนซินที่นักเรียนเอาไปเติมรถนะฮะ ผู้ขาเติมรถจักรยานเหรอฮะ <laughs> นะครับบ้านเธอสิเติมรถจักรยานนะฮะ เอ๊ะ หรือรถจักรยานบางคนเนี่ย เติมน้ำมันเบนซินได้ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> สมัยนี้ครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะแต่ตัวนี้คือเบนซีนนะเป็นสารคนละตัวเป็นไฮโดรคาร์บอนที่เป็นลักษณะของ aromatic นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวกอนุพันธ์ของ เบนซีน อนุพันธ์ของเบนซีนภาษาอังกฤษใช้คำว่า derivative นะครับ โอเคนะเป็นอนุพันธ์ derivative โอเคนะ ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างของเบนซีนก่อนเบนซีนเขาประกอบด้วยคาร์บอนอะตอมจำนวน6อะตอม เพราะฉะนั้นนะโครงสร้างของคาร์บอนเนี่ยจะต้องมีเท่าที่โครงสร้างของเบนซีนเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะแบบไหนนักเรียนต้องจำนะนี่นักเรียนต้องท่องคุณครูจะสอนนักเรียนถามนั่น <laughs> ไม่ใช่สอนนักเรียนถามคุณครูจะสอนนักเรียนวาดโครงสร้างครับ โครงสร้างของเบนซีนเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงหกเหลี่ยมแบนราบแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะวาดคาร์บอนก่อน6ตัวเป็นลักษณะของ หกเหลี่ยม โอเคนะครับผม โดยนะเบนซีนเนี่ยนะครับเป็นวงหกเหลี่ยม พันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนจะเป็นพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวเช่น อันนี้เป็นคู่อันนี้จะเป็นเดี่ยว อันนี้เป็นคู่อันนี้เป็นเดี่ยว อันนี้เป็นคู่อันนี้เป็นเดี่ยวไม่ใช่พันธะคู่สลับกับพันธะคี่ <laughs> ไม่มีนะพันธะคี่นะมีแต่คู่กับเดี่ยวนะ บางคนพูดถึงขี้แล้วเป็นไงฮะหิวเลยนะฮะ <laughs> เลยครับจากนั้นเห็นไหมนักเรียนได้วงหกเหลี่ยมพันธะคู่สลับพันธะคี่แล้ว ไม่ใช่นะ <laughs> พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวนะนักเรียนโอเคจากนั้นนักเรียนเติมไฮโดรเจนครับ หลักการของคาร์บอนหมู่4สร้าง4พันธะหรือ4 dash นักเรียนสังเกตคาร์บอนทุกคาร์บอนมีแล้ว3 dash เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมไฮโดรเจน ที่คาร์บอนอย่างละ1 dash เพื่อให้คาร์บอนครบ4พันธะนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคาร์บอนก็จะมีไฮโดรเจนมาเกาะ นะครับผมอย่างละ1อะตอมสำหรับไฮโดรเจน โครงสร้างแบบนี้นะฮะนักวิทยาศาสตร์ที่นำเสนอโครงสร้างแบบนี้ว่าเบนซีนเนี่ยนะมันน่าจะมีโครงสร้างแบบนี้นะนักวิทยาศาสตร์คนนั้นชื่ออะไรครับ อย่าตอบจอห์นดอตันนะฮะอันนั้นมันอะตอมครับนักเรียน นะครับไอ้อะไรก็จอห์นดอลตันไว้ก่อนละว่านะใช่ไหมจำได้อยู่คนเดียวนะครับทางชีวิตนี้ไม่คิดจะจำใครแล้วนอกจากชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่อแฟนและจอห์นดอลตันใช่ไหมลูก <laughs> ชื่อว่าเคคูเล่นะฮะ ไม่ใช่อูคูเลเล่นะนักเรียน นะครับเคคูเล่เราก็เลยเรียกโครงสร้างตรงนี้ว่าเป็นเคคูเล่ structure นะครับ structure แปลว่าโครงสร้าง ก็คือโครงสร้างของเคคูเล่นั่นเอง เบนซีนนะฮะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่มีกลิ่นเป็นวงหกเหลี่ยมแบนราบด้วยนะฮะโดยปกติเขาจะเป็นของเหลวนะฮะโดยที่มีจุดเดือดอยู่ที่ประมาณ 80 องศาเซลเซียส โดยประมาณนะฮะ80 องศาเซลเซียส แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยนิยมเขียนโครงสร้างที่เป็นแบบ dash หรือแบบเส้นแบบนี้หรอก เขาจะนิยมเขียนแบบนี้ฮะ เขาจะวาดเป็นวงหกเหลี่ยมครับนักเรียน แล้วก็มีพันธะคู่สลับพันธะเดียวแบบนี้มากกว่า เขาจะนิยมแบบนี้นะฮะ โอเคนะ โอเค ทีนี้นักเรียนมาพิจารณาดูนะครับ ที่คาร์บอนอะตอมของเบนซีนทั้ง 6 คาร์บอนเลยเนี่ยนักเรียนสังเกตว่าคาร์บอนมีการสร้างพันธะคู่ คุณครูขอถามหน่อยฮะว่าเมื่อคาร์บอนสร้างพันธะคู่เนี่ยเขาไฮบริด นะฮะไฮบริดออร์บิทัลเนี่ยแบบไหน ไหนสิทธิเดชลองตอบสิครับ เมื่อกี้เห็นสิทธิเดชแอบ เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมนี่นะฮะ แม้ว่าครูจะสายตาไม่ดีนะฮะ แต่ครูก็สายตาหาเรื่องนะครับ <laughs> เดาไว้ก่อนว่าเล่นโทรศัพท์นะครับ สิทธิเดชตอบสิครับว่าคาร์บอนตัวนี้ไฮบริดแบบไหนครับ sp อะไร sp3 ยังไม่ถูกครับ ไหนนุจรีลองช่วยสิทธิเดชสินะครับว่า คาร์บอนที่สร้างพันธะคู่เนี่ยไฮบริดแบบไหน อะไรนะฮะ พูดดังๆหน่อยนุจรีแหมที่เมาส์กันเนี่ยเสียงดังใช่นะเธอ อะไรนะ เก่งมากๆเลยครับ นี่แสดงว่าวันนี้นุจรีไม่หลับนั่นเองนะฮะไฮบริดแบบ sp2 เก่งมากๆเลยครับนักเรียนนะครับ ถ้าสร้างพันธะคู่จะไฮบริดแบบ sp2 เมื่อไฮบริดแบบ sp2 สร้างพันธะคู่ นักเรียนจำได้ไหมครับ พันธะคู่เนี่ยประกอบด้วย sigma bond เนี่ย1พันธะ แล้วก็ pi bond อีก 1 พันธะ sigma bond เกิดจาก sp2 hybrid orbital นะครับ เอาหัวมาชนกัน เกิดเป็นพันธะซิกมา ส่วน pi bond เกิดจากการที่ p orbital ที่ไม่ถูกไฮบริดเนี่ยมาซ้อนเกยกันหรือ overlap กันทางด้านข้างใช่ไหมฮะ เกิดเป็นลักษณะของ pi orbital โดยพันธะคู่มี 1 พันธะซิกมาและก็ 1 พันธะพายเพราะฉะนั้นคุณครูวาดรูปก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะฮะ คุณครูก็จะวาดรูปประมาณนี้ เป็นวงหกเหลี่ยมแบนราบด้วยนะฮะ อันนี้เป็นวงหกเหลี่ยมแบนราบ คุณครูให้เส้นเดียวเนี่ยแทนเป็นพันธะซิกมาแล้วกันนะฮะ เส้นเดียวนี้แทนพันธะซิกมา ส่วนพันธะพายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับนักเรียน พันธะพายของวงเบนซีนเนี่ยนะ เกิดจาก p orbital มา overlap กันทางด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็น p orbital ของคาร์บอน นะตรงนี้เป็นคาร์บอนนะฮะ แต่ละตำแหน่ง อันนี้คุณครูวาดให้เขาห่างกันเฉยๆนะนักเรียน อันนี้คุณครูวาดให้เขาห่างกันเฉยๆแต่ในความเป็นจริงเขาจะอย่างนี้เลยฮะนักเรียน อย่างนี้เลยนะครับ ทั้ง 6 ตัวเลยฮะ เนี่ยทั้ง 6 ตัวเนี่ยจะ overlap กันทั้งหมดเลย มันไม่ได้มีระยะห่างตรงนี้นะฮะ ในความเป็นจริงทั้ง 6 นะครับ p orbital เนี่ยจะ overlap กันทั้งด้านข้างหมดเลย นั่นหมายความว่าทุกนะฮะทุก p orbital เนี่ยเกิดการซ้อนเกยกันทางด้านข้างหมดเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะด้านบน หรือด้านล่างก็ตาม โอเคนะ ซ้อนเกยกันหมดเลยพูดง่ายๆเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะฮะ นี่ โอเคนะ เพราะนั้นก็เลยทำให้นะอิเล็กตรอนที่อยู่ใน p orbital นะฮะ นะครับ ก็เลยทำให้อิเล็กตรอนที่เขาอยู่ใน p orbital แป๊บหนึ่งนะนักเรียนนะ เปลี่ยนสีก่อนนะฮะโอเค ก็เลยทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ใน p orbital ทั้ง 6 orbital เนี่ยสามารถเคลื่อนที่รอบวงได้เลยครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนมันจะไม่ประจำที่อยู่พันธะคู่ที่คาร์บอนตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเท่านั้น แต่มันจะเคลื่อนที่ได้รอบวงเลย เพราะว่า p orbital เกิดการ ซ้อนเกยกันหรือ overlap กันทั้ง 6 p orbital เลย เพื่อสร้างเป็นพันธะอะไรขึ้นมา เป็นพันธะพาย เราจะเรียกอิเล็กตรอนนะที่นะครับ ที่เคลื่อนที่รอบทั้งวงนะรอบทั้งวงบนพันธะพายตรงนี้เนี่ยเรียกว่า pi electron pi electron ก็คืออิเล็กตรอนที่มันวิ่งอยู่บนพันธะพายนั่นเองก็คือเกิดจากการซ้อนเกยกันทางด้านข้างนะโอเคไหม โดยมีทั้งสิ้น 6 พายนะครับอิเล็กตรอนนะมีทั้งหมด 6 พายอิเล็กตรอน มันจะไม่ประจำที่เคลื่อนที่ไปทั่วทั้งวง ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเกิดการ delocalization ถ้าเรียนคนไหนที่ได้เรียนพันธะเคมีกับครูต้องตอบได้ละ เมื่ออิเล็กตรอนเกิด delocalization ไม่ประจำที่อยู่ที่คาร์บอนใดคาร์บอนหนึ่งเนี่ยจะมีความเสถียรมากใช่ไหมฮะ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าเกิดกระบวนการ resonance นั่นเองนะครับ เกิดกระบวนการ resonance นั่นเอง นะครับ เมื่อมัน resonance อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปได้ทั้งวง นั่นหมายความว่าถ้าคุณครูวาด โครงสร้างแบบนี้ขึ้นมาแบบวงหกเหลี่ยมนะฮะ พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวแบบนี้ แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะนักเรียนจริง ๆ แล้วนะผม โทษทีนะ จริงๆแล้วอิเล็กตรอนที่อยู่พันธะคู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นอิเล็กตรอนเนี่ยมันสามารถย้ายที่แล้วก็ย้ายที่ เขามาย้ายที่ปุ๊บมันสามารถเคลื่อนที่ได้รอบทั้งวงหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่ามันอาจจะย้ายไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ อาจจะไปย้ายอีกที่นึงนะครับย้ายไปอยู่อีกที่นึงแล้วก็สร้างพันธะคู่อีกที่หนึ่งสมมติว่าย้ายจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็สร้างพันธะคู่ตรงนี้ย้ายจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็สร้างพันธะคู่ตรงนี้ย้ายจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็สร้างพันธะคู่ตรงนี้โอเคไหม ในขณะเดียวกันเนี่ยผม ในขณะเดียวกัน อิเล็กตรอนนะ <coughs> ที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถเคลื่อนที่ได้อีกเห็นไหมมันก็จะเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยรอบทั้งวงเลย เกิดเราเรียกว่าเกิด delocalization ก็คือการที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้รอบวงแบนราบของเบนซีนเนี่ย ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเกิด resonance นั่นเองนะครับผม เราเรียกว่าเกิด resonance นั่นเอง แล้วโครงสร้างแบบนี้นะฮะโครงสร้างแบบนี้เราก็เรียกว่าโครงสร้างแบบ resonance นั่นเองหรือ resonance structure resonance structure นั่นเองนะครับผมโอเคนะ หรือบางทีถ้าเขาไม่เขียนโครงสร้างแบบนี้นะฮะ resonance เขาอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ ครับเขียนว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนเนี่ยเขา delocalization ก็เลยเขียนเส้นประอย่างนี้เลยเป็นวงกลม แทนความรู้ที่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ย เกิด delocalization แล้วก็เคลื่อนที่ได้รอบทั้งวงเลยนะครับเราก็เลยเรียกโครงสร้างตรงนี้ว่า resonance hybrid โอเคนะครับ resonance hybrid โอเคนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับเบนซีนนะครับสามารถเกิด resonance ได้ resonance เกิดจากการที่ pi electron pi electron ก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะพายเนี่ยเคลื่อนที่รอบทั้งวงเราเรียกว่า delocalization ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า resonance เมื่อใดก็ตามที่สารเกิด resonance ได้ สารนั้นจะมีความเสถียรมากๆเลยฮะนักเรียนหรือ stability เมื่อเขาเสถียรแสดงว่าเขามีคุณสมบัติเฉื่อยหรือไม่เฉื่อย เฉื่อยต่อปฏิกิริยานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเบนซีนจึงไม่ค่อยที่จะเกิดปฏิกิริยาอะไรนั่นเองนะครับในสภาวะทั่วๆไปเพราะเขามีความเสถียรความเสถียรก็คือพลังงานเขาต่ำอยู่แล้วเขาก็เลยชอบที่จะเป็นแบบนี้ของเขานั่นเอง นักเรียนนึกภาพออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบนซีน นะครับกลุ่มแรกเห็นไหมนะครับก็คือนะฮะวงหกเหลี่ยมพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวและพันธะคู่เนี่ยสามารถนะและพันธะคู่เนี่ยมันสามารถ มีพันธะพายอยู่พันธะพายเนี่ยก็มีพายอิเล็กตรอนอยู่แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้รอบวงเกิด resonance ได้นั่นเอง นะครับโอเคนะถ้าเราเรียนเขียนโครงสร้างแบบ resonance นักเรียนต้องวาดรูปทั้งสองแบบตรงนี้ ให้เห็นว่ามันเป็น resonance structure แต่ถ้านักเรียนขี้เกียจวาดนักเรียนก็วาดวงหกเหลี่ยมแล้วก็เส้นประตรงกลางเราเรียกว่า resonance hybrid โอเคนะแต่ถ้านักเรียนไม่ได้สนใจ resonance นักเรียนเขียนอย่างนี้ก็ถือว่าอนุโลมได้อยู่นะครับเห็นแบบนี้ก็ถือว่าอนุโลมได้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก functional group หนึ่งที่นักเรียนควรจะรู้จัก แต่คุณครูบอกไว้ก่อนนะครับ กรณีของสารที่เป็นกลุ่ม aromatic เนี่ยฮะ กลุ่ม aromatic เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเบนซีนเท่านั้นนะ มันมีสารเยอะแยะมากมายเลย แต่ตอนนี้คุณครูเจาะจงไปที่กลุ่มของ aromatic hydrocarbon ก็คือกลุ่มที่มันเป็นเบนซีน และอนุพันธ์ของเบนซีน นักเรียนมาดูกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มที่เป็นอนุพันธ์ของเบนซีนก็หมายความว่าเป็นสารที่โมเลกุลใหญ่ๆ แต่มีวงเบนซีน ตอนนี้มันเป็นวงใช่ไหมเราเรียกเป็นวงเบนซีนหรือ benzene ring เนี่ยเป็นองค์ประกอบอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณครูมีวงเบนซีน2วงแบบนี้นะฮะ วงเบนซีน2วงเชื่อมกันด้วยพันธะคู่ตรงกลาง จากนั้นพันธะคู่สลับเดี่ยวแล้วก็คู่แล้วก็เดี่ยวแล้วก็คู่เนี่ยนั่นเลยก็นับไป ถ้านี้คู่อันนี้เดี่ยว อันนี้ก็คู่ อันนี้เดี่ยว อันนี้ก็คู่ เห็นไหม ถ้าเป็นเบนซีน2วงเนี่ยเราจะเรียกลักษณะแบบนี้แหละ เราเรียกเป็น derivative ของเบนซีนนะครับ ถ้า1วงเราเรียก benzene ring ถ้าเบนซีน2วงมาต่อกันปุ๊บมันจะสร้างสารใหม่ขึ้นมา สารตัวนี้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเรียกว่าสารที่แม่ไม่หอมนะนักเรียนงงเลยนะ สารที่แม่ไม่หอมก็คือลูกเหม็นนั่นเองนะครับ เข้าใจว่าทางเคมีจะเรียกลูกเหม็นว่า naphthalene naphthalene โอเคนะ naphthalene โอเคนะทีนี้หรือไม่ก็จะเป็นอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะนักเรียน อาจจะเป็นวงเบนซีนนะครับผม วงเบนซีน แล้วก็ไปเกาะกับ alkyl group เช่น ไปเกาะกับ CH3 เห็นไหมลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า toluene toluene นะฮะเข้าใจไหมลูกอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้แหละเห็นไหมมันมี methyl group นะฮะหรือ CH3 เนี่ยมาเกาะกับวงเบนซีน มันก็เกิดสารตัวใหม่ขึ้นมาเราเรียกว่าโทลูอีนลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าอนุพันธ์ของเบนซีน อนุพันธ์ของเบนซีนก็คือมี benzene ring หรือวงเบนซีนเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ Benzene ring นะครับผมเข้าใจนะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับจบเสร็จยังเรียนนะครับเห็นไหมฮะเราค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรียนปุ๊บวาดรูปได้วาดรูปได้ก็ต้อง memorize memorize ก็แปลว่าจำในสมองของเราด้วยนะฮะนะครับ